ตัวว่าคือเฮาบ่ เป็นหยัง มารอบหนึ่งก็จ้อยจอยว่ะ
ไอ้สาวบิวนี่
อืม บัดเฮาก็ยังอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
คือจังอ้วนขึ้นมึงสแต็กไม่หยุดปากหยุดคำ โอ้ยยอมจริงๆเลย
ก็จังกินมือละขีดนึงไหม
เดี๋ยวมือแรงไปแลกไอ้ จอยแท้
ไปแลน ว่าแต่แล่นเลย เดินพวกมึงยังหน้ามืดแล้วเบาหวานขึ้น
ขนาด
โอ้ที่รัก ขอไข่ดาวนะ
ไข่ดาวได้เลย
ใช่เอาไข่ดาว วันพฤหัสตอนห้าทุ่มอ่ะ
อย่างวันพฤหัสตอนหาทุ่ม
เอาก็บ่มีเส้นแน่ ไข่ดาวเกือบสุกนะ เฮ้ย
ได้แต่ว่าไอ้ต้องกินใส่จานกระดาษเด้
เอาเป็นยังก็ต้องกิน
เพราะว่าถ้วยบ่ได้ล้าง
คือบ่ได้ล้างถ้วยงานบ้านงานเรียนบ่ฮู้จักเฮ็ดบ่
อ๋อมันก็คือกันจังตอนเจ้าของเฮ็ดอีหยังกันยามมื้อคืนน่ะแหละ
แล้วล้างจานกับเฮ็ดหยังกัน มันเกี่ยวหยังกัน มันคือกันจังได๋
มันมีน้ำยา
ฮะ
ฟังปากนิชานะคะ มันบ่มีน้ำยา
ก็เลยบ่ได้ล้างจาน สิไปไสนี่
อุ๊ยไปทีนี้สิป้าแล้ว
ไม่ยัง
กูก็อยู่นำกันมาโดนแล้ว
เลี้ยงน้อยไปตามมึงตามไปตามมาสิป้ากันบ่
แม่นไอ้
อ้าวคู่อยู่กันมาสิบเอ็ดปีสิป้าจะได้น้องชายไอ้มันดีได้ตัวหาว่าได้อีก
แม่น
ตื่นเช้ามามันนึ่งเข้าเข้าเข้ากับป่าดีบักนี่หันเวียดเวียกกันงานบ่เห็นหมวกก็บ่ได้ใส่ ตัวคำตัวปลาคนไปเนี่ยตัวหาผัวบ่ได้รถอืมเขาสิทราบแช่งแม่นบ่ตาม
เมียนอ้าย
โอ้ยตัวหาบ่ได้คำคนดีแบบนี้น่ะเลือกคนดีจะไปเลือกหน้าตา
อืม
ตัวหาผัวบ่ได้ดอกซานี่น่ะตัวสิไปเอาไผป้าไปเฮ็ดหยัง
บ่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  มุดมักผู้ดำผู้อ้วน ผู้สูงก็นี่
ป้าผัว ป้าผัวใหม่บ่
แม่หนูจะเอาผัวสองหนูเอาคนมีทอง
เออปลามันรถหนังบุเป็นแต่แต่ ปลามันรถบักกะนี่หั่น